เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเขย่าวงการอาเซียนกันเลยกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่โค้ชออสนั้นจัดหนักจัดเต็มกับรายชื่อ 14 สาว ซึ่งมีกำหนดกฎเกณฑ์ในวันที่ 7 ธันวาคมครับพร้อมกับมีคอมเมนต์เวียดนามถึงกับออกมาผวาก่อนเลยและถึงขั้นยุบเหรียญทองครับขอยอมไปล่าเหรียญเงินแทนเนื่องจากไม่มีตู้เย็นกันแล้วการจะเอาชนะสาวไทยเราเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆฟังไม่ผิดครับเวียดนามตอนนี้เขาลดระดับลดอีโก้ลงแล้วนะครับก่อนหน้านี้อยากได้เหรียญทองหลังจากที่ชนะสาวไทยเราเนี่ยในการแข่งขัน CV League โดยที่ยังมีตู้เย็นอยู่แต่พอไม่มีตู้เย็นปั๊บกลายเป็นขอลาก่อนทันทีซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นน่าสนใจมากๆติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้กลายเป็นกระหึ่มอาเซียนนะครับหลังจากที่ไทยเราเตรียมใช้ชุดผู้เล่นตัวหลักเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกับการแข่งขันซีเกมกันเลยทีเดียวซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าตอนนี้เราเนี่ยก็เรียกว่าตั้งจจรโมกศรีเป็นกัปตันทีมในรายการทัวร์นาเมนต์มหกรรมกีฬาซีเกมพร้อมกับยังมีเป้าหมายสำคัญก็คือการพาทีมเนี่ยคว้าเหรียญทองให้ได้ทั้ง2ประเภทไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลชายหรือว่าวอลเลย์บอลหญิงซึ่งรายการนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียด้วยแล้วกลายเป็นว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้นะครับโค้ชออสเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่านักกีฬาจากต่างประเทศก็มีการรวมตัวฝึกซ้อมอย่างพร้อมเพรียงสมบูรณ์ซึ่งจะทำการตัดตัวเหลือ 14 คนสุดท้ายเนี่ยในวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีดาวรุ่งอยู่หลายคนเลยโดยนักกีฬาทั้งหมดมี 20 คนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตั้งแต่ตำแหน่งหัวเสากันก่อนนะครับคนแรกเป็นกัปตันทีมครับจจรโมกศรีอัจฉราพรคงยศกติกาแก้วพินณัฐธิมากุบแก้ววริศราศรีทาเลิศและก็สุภาวดีพันธ์วิไลส่วนตำแหน่งบีหลังครับก็มีพิมพิชยากกรำวิรัญยุพาอินจันทร์และก็ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ตำแหน่งบอลเร็วครับก็มีทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขวิมลรัตนพันธ์วารุณีการรำและก็กัญญารัตน์ขุนเมืองตำแหน่งเซตเตอร์ครับก็มีพรวรรณเกิดปราดณดานิชาใจแสนและก็น้องเนยกระดกพรแสงทองส่วนตัวรับอิสระนะครับก็มีปีนุชแป้นน้อยนิชากรวันศุกร์และก็กัญญารัตน์คำวงซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราอาจจะใช้ตำแหน่งเซตเตอร์กับลิเบโรเนี่ยมีดาวรุ่งสอดแทรกเข้ามาด้วยเพราะขนาดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยเราก็ยังกล้าใช้ตำแหน่งดาวรุ่งนะครับการที่เราแข่งขันซีเกมแบบนี้มันก็เป็นโอกาสอันดีมากๆถึงแม้ว่าโค้ชโอ๊ตจะบอกว่าสาวที่เราเนี่ยจะจัดหนักจัดเต็มเต็มสูบนะครับก็เรียกว่ามีชุดใหญ่เนี่ยเยอะกว่าดาวรุ่งอย่างแน่นอนและที่น่าจับตามองเป็นพิเศษครับก็คือตำแหน่งบีหลังหลังจากที่โมเมเองได้รับบาดเจ็บระหว่างลงเล่นในลีกเกาหลีใต้จนโค้ชโอ๊ตเนี่ยตัดสินใจครับไม่เรียกติดทีมในครั้งนี้ก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันว่าใครจะเป็นผู้ถูกเลือกเข้ามาอุดช่องว่างในบทบาทนี้แทนซึ่งบีหลังของเราตอนนี้เนี่ยมีพิมพิชยาครับแน่นอนแหละการันตีเป็นคนแรกแล้วก็มีวิรัญยุพากับณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ซึ่งก็ต้องรอดูว่าโค้ชโอ๊ตจะเลือกใครนะครับน้องไอ้ณัฐวรรณเนี่ยก็เป็นบีหลังที่ ทำงานได้ดีนะแต่ว่าน้องวิรัญยุพาอิงอินจันเนี่ยก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันถือว่าเป็นอนาคตของชาติทั้งคู่ส่วนตำแหน่งหัวเสาครับแน่นอนก็คงจะยังมีชัชวอนโมกศรีอัจฉราพรคงยศวริศราศรีทาเลิศอีกคนนึงเนี่ยอันนี้ต้องมาลุ้นกันระหว่างกติกานัทธิมากับสุภาวดีส่วนบอลเร็วนะครับก็อาจจะยังยืนทัดดาวนึกแจ้งเอาไว้อยู่แล้วก็วิมลทัศน์ธนพันธ์ส่วนฝั่งของหัตถยาเอยวารุณีหรือว่ากัญญารัตน์เนี่ยก็ต้องลุ้นกันเพราะว่าหัตถยาเองก็เหมือนยังจะไม่ฟิตเต็ม 100% เท่าไหร่แต่มันสลับสับเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วนะครับส่วนเซตเตอร์กับลิเบโร่เนี่ยผมว่าอาจจะยังยืน3คนเหมือนเดิมก็ต้องรอติดตามกันในวันที่7ธันวาคมนี้นะครับแต่โค้ชอ๊อตเนี่ยบอกว่าจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้โดยเด็ดขาดก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มพอสมควรเลยแล้วการฝึกซ้อมการ training ต่างๆของสาวไทยเราในแคมป์เนี่ยก็เรียกว่าฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นในปัจจุบันนี้นะครับเน้นเทคนิคการเล่นร่วมกันและก็พยายามให้นักกีฬาเนี่ยมีคุณภาพในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของอาหารที่มีประโยชน์นะครับพร้อมกับสร้างสภาพจิตใจให้มีความเชื่อมั่นให้กับดาวรุ่งและก็เชื่อมั่นของตัวเองในการเล่นแต่ละตำแหน่งโดยก็มีการวางแผนเจอกับทีมในรอบแรกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์และก็ฟิลิปปินส์นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่พร้อมเพรียงกันเหลือเกินเราอาจจะได้เห็นการเซอร์ไพรส์วันที่7ธันวาคมคงต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงคู่ปรับในซีเกมหนนี้กันบ้างก็คือวอลเลย์บอลสาวเวียดนามโอ้โหล่าสุดที่1ไม่ไหวครับยอมที่จะยุบแล้วก็ลดเป้าหมายจากเดิมเนี่ยหวังโค่นไทยเป็นแชมป์ซีเกมคว้าเหรียญทองแต่ว่ารอบนี้เป้าหมายเปลี่ยนหลังจากไม่มีตู้เย็นกลายเป็นว่าขอเหรียญเงินแทนสำหรับทีมชาติเวียดนามเองอย่างที่คุณผู้ชมเคยทราบกันเลยครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะเป็นช่วงต้นปี 2025 นี่แหละที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาครับประกาศชัดเจนเลยว่าวอลเลย์บอลทีมชาติของเขาเนี่ยชุดนี้พร้อมท้าชิงแชมป์กับสาวไทยเราแล้วหลังจากโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในระดับทวีปเอเชียนะครับคว้าตั๋วเล่นชิงแชมป์โลกปี 2025 เพราะเราเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพเวียดนามก็เลยได้เข้ามาเล่นแต่อยากจะมาท้าชิงเหรียญทองกับไทยเราพร้อมกับที่เขามั่นใจมากที่สุดเนี่ยก็คือการโค่นสาวไทยเราในซีวีลีกสนามที่2นะครับซึ่งก็เป็นการชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเวียดนามเลยนะก่อนหน้านี้ไม่เคยชนะสาวไทยเราเลยแล้วครั้งนี้ในซีวีลีกเนี่ยเพิ่งมาชนะสาวไทยเราแต่ว่าตอนนั้นหนึ่งปัจจัยความสำเร็จของเวียดนามก็คือตู้เย็นนะครับที่ทำไปถึง45คะแนนนะในเกมนัดชิงและก็ถูกยกให้เป็นตัวแปรสำคัญที่พาเวียดนามเป็นแชมป์ชนะสาวไทยเราแต่ล่าสุดเลยครับทางสื่อของเวียดนามเนี่ยถึงกับออกมาบอกว่ารู้สึกเสียดายมากนะครับที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติของเขาขาดตู้เย็นไปและหลังจากที่ถอนตัวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกไปเนี่ยตู้เย็นก็ไม่ได้ลงแข่งขันอีกเลยไม่ว่าจะเป็นในลีกต่างประเทศหรือว่าในประเทศซึ่งเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเองครับก็ได้ระบุว่าในการประชุมกับกระทรวงกีฬาของพวกเขาก่อนที่จะแข่งขันซีเกมเนี่ยทางกรมกีฬาได้ปรับเป้าหมายของทีมหญิงครับจากเหรียญทองเหลือเพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นแล้วถึงแม้ว่าไม่มีการยืนยันออกมานะครับว่าการลดเหรียญทองครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะตู้เย็นไม่ได้เข้าร่วมทีมหรือเปล่า แต่ก็ยอมรับเหมือนกันว่าไม่ได้มีชุดผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นการปรับเป้าหมายจึงถือว่าเหมาะสม แล้วนอกจากปัญหาด้านขุมกำลังนะครับเวียดนามก็ยังอ้างเพิ่มเติมว่าการลดเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยมันยังช่วยให้ผู้เล่นลดความกดดันลง แล้วลงเล่นได้อย่างผ่อนคลายมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วถ้าหากสุดท้ายสามารถคว้าเหรียญทองมาได้จริง ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จสุดยอด อันนี้เป็นสิ่งที่เวียดนามนะครับออกมาตีโพยตีพายนะครับไม่เอาแล้วเหรียญทองขอเหรียญเงินแทนเพราะไม่มีตู้เย็น คือถ้าดูจากสภาพทีมการเล่นเนี่ยเรายังเต็มทีมนะเราชุด 20 คนของเราเนี่ยก็ยังถือว่าสลับสับเปลี่ยนกันได้ แต่ว่าฝั่งของเวียดนามเนี่ยการขาดตู้เย็นไปแล้วก็จะใช้4ทีในการลงเล่นคนเดียวแบกคนเดียวแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย โดยเฉพาะสาวไทยเราเนี่ยที่มีเป้าหมายเดียวในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะครับก็คือการป้องกันเหรียญทองซีเกมและครองตำแหน่งเหรียญทองเนี่ยมาแล้ว 16 สมัยนะครับแล้วก็คว้าเหรียญทองทั้งสิ้น 12 ครั้งติดต่อกันตั้งแต่ปี 2001 ถึงปี 2023 เลย งานนี้ก็คงยากหน่อยนะครับแล้วคอมเมนต์เวียดนามล่าสุดเนี่ยออกมาพูดถึงสาวไทยเราเยอะมากนะครับถึงกับบอกว่าอัตราต่อรองระหว่างไทยเจอกับเวียดนามเนี่ยต่างกันถึง 10 ต่อ 1 เท่าเลยทีเดียว โอ้โห นี่เป็นคอมเมนต์จากเวียดนามนะครับไม่ใช่จากไทยเราเวียดนามเขาก็รู้แหละว่ายังไงก็แพ้เราการจะไปตั้งเป้าหมายเป็นโอ้โหเหรียญทองเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มาทัวร์จะลงเอานะสิครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันก่อนครับมาเริ่มที่คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าไทยกับเวียดนามตอนนี้เนี่ยความแตกต่างอยู่ที่ 10 ต่อ 1 นะซึ่งเอียงไปทางทีมไทยแบบชัดเจนมากคือถ้าเกิดใครที่จะลงเดิมพันก็รีบแทงทีมไทยไปเลยเพราะว่าไม่ต้องคิดเยอะเนื่องจากโอกาสที่เวียดนามจะชนะเนี่ยมันต่ำมากตามมุมมองของฉันเองเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าแน่นอนจนแบบไม่ต้องพูดมากเลยนะครับยังไงก็แพ้สาวไทยเราแต่ว่าเราเองก็ไม่ประมาทเหมือนกันนะบางสื่อหลักของเวียดนามเนี่ยก็มั่นใจว่า 4 ทีอาจจะแบกทีมได้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าชัชจวนกับชราพรนั้นแบตหมดแล้วแรงหมดแล้วฟอร์มตกลงเยอะช่วงนี้เล่นไม่แรงเหมือนก่อนเหมือนพลังหายไปดังนั้นโอกาสที่เวียดนามจะชนะไทยมันก็คงยังมีอยู่คือเหมือนจะไม่รู้นะครับชัชจวนเนี่ยก็ recovery ไปเรียบร้อยนะเตรียมที่จะฟาดเวียดนามหนักเหมือนกันต่อที่คอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าทั้งวอลเลย์บอลและก็ฟุตบอลของไทยเหนือกว่าเวียดนามนะเพราะว่าไทยมีความคิดเป็นอิสระในการพัฒนาและก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีส่วนเหตุผลลึกๆเนี่ยทุกคนรู้ดีอยู่แล้วก็คือโครงสร้างกีฬาในไทยนั้นดีกว่าเวียดนามมากต่อที่อีกเมนต์นึงครับเขาบอกว่าตลกจริงๆที่บางคนเนี่ยชอบบอกว่า4ทีจะเป็นตัวแบกที่เวียดนามไปสู้กับไทยได้แต่ที่เมื่อก่อนถูกไทยอัดชนเละอยู่เป็นประจำพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งเข้าใจเลยว่าตู้เย็นเก่งขนาดไหนบอกตรงๆว่าถ้าเกิดให้4ทีเป็นตัวหลักแบกทีมรอบนี้เนี่ยผ่านฟิลิปปินส์ก่อนจะดีกว่าไหมค่อยไปพูดถึงทีมชาติไทยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นกับ4ทีนะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเวียดนามยังไม่ได้เหรียญทองในปีนี้ต้องรอไปอีกนานแค่ไหนถึงจะได้เหมือนหมดหวังกับฟอร์มของทีมเลยจริงๆอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าชัชจอนเนี่ยนักกีฬาคนนี้เวลาเล่นจะคึกคักมากๆเป็นตัวสร้างความปั่นป่วนได้ดีเลยแต่พอเริ่มออกอาการเนี่ยหรือว่าเสียสมาธิด้านจิตใจเมื่อไหร่ฟอร์มก็ตกลงทันทีเหมือนกันนัดที่ผ่านมาที่เวียดนามแพ้ก็เพราะว่าหลุดโฟกัสกันเองเป็นส่วนใหญ่เมนต่อมาครับเขาบอกว่าฉันขอเป็นหมอดูเลยนะเวียดนามได้แค่เหรียญเงินในครั้งนี้ถือว่าสุดยอดความสามารถแล้วเพราะศักยภาพของเราเนี่ยมันแทบไม่มีโอกาสได้เหรียญทองมากกว่านี้เลยเมนต่อมาครับเขาบอกว่า ปีนี้เป็นปีทองของ 4 ทีนะและเวียดนามจะคว้าแชมป์ซีเกมครั้งแรกได้แบบไม่ยากอันนี้เป็นคอมเมนต์แนวเชื่อมั่นนะครับในตัวผู้เล่นของกลุ่มนี้ของทีมชาติเวียดนามเองต่อที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาพูดถึงชาจรเขาบอกว่าชาจรเนี่ยคู่ควรมากกับตำแหน่งกัปตันทีมชาติไทยซึ่งตัวเขาเองสมควรได้รับคำชมและก็ยังเก่งกว่านั้นอีกด้วยต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าชัชจรยังคงเป็นผู้เล่นที่แตกต่างมีเอกลักษณ์ชัดเจนและสำหรับตำแหน่งหัวเสาของไทยเนี่ยก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมแล้วตัวเธอเองเล่นบอลได้อย่างชาญฉลาดโดยที่เด็ดของเธอก็คือการตีหนีบล็อกซึ่งเป็นจุดเด่นชัดเจนเลยตอนนี้ทีมไทยสลับตำแหน่งหมุนตัวผู้เล่นได้ดีอยู่แล้วและการที่เวียดนามจะไปเอาชนะได้ในบ้านเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือว่าเป็น 0% เลยนี่นะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับก็แฟนเวียดนามหลายคนเนี่ยก็เชื่อนะว่าทีมไทยเรามีระบบจัดการตัวผู้เล่นที่แข็งแกร่งและผมเองก็คิดว่าโค้ชออสเนี่ยจัดเต็มแน่นอนเนื่องจากเราเล่นในบ้านนะครับเราจะไปเหยาะแยะเอาดาวรุ่งมาเสริมไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แชมป์ไม่ได้เหรียญทองรอบนี้มันอาจจะเป็นการตกต่ำก็ได้นะครับเพราะว่าซีวีลีกเนี่ยเราก็ไม่ได้แล้วแต่ก็ยังมีหนึ่งจุดที่ผมเองก็อยากจะเห็นด้วยตาของตัวเองนะครับกับการพัฒนาของออมสินและก็ความฟิตของชัชโจออนที่ดูแล้วอาจจะฟิตเกิน 100% เลยก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับเกมแรกเนี่ยเราจะเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่10ธันวาคมและก็11ธันวาคมอีก1วันเนี่ยเราจะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในรอบแบ่งกลุ่มรอชมรอตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย